วันนี้เราก็มาเคลม ตัวดาวดิ้นของลูกดาวหกแฉกของเรานะคะทำไมถึงถึงได้เคลม เพราะว่าเราตัดสเปค วงในของลูกดาวผิดค่ะ มันเคลื่อน
คือคือว่า
เออ
ลักษณะเนี่ยคือ
เราก็มาเคลมให้กับลูกค้าบ้านธาตุน้อยตำบลธาตุน้อยอำเภอ เขื่องในจังหวัด อุบลราชธานีค่ะ เป็นชุดลูกดาวหกแฉกของคุณอาร์มนะคะ อยากได้ลูกดาวหกแฉก ของ ประสิทธิโชคการช่างก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เจรัตน์อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทีมช่างเรามาอยู่ที่บ้านคำข้างตำบลคำข้างอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เรามาเคลมบูธ ลูกดาว หกแฉกของเราค่ะ รถของเจ๊ลำไพ ตัดต่องานขยายปากกับเรา เจ็ดสิบเป็น เก้าห้าสอง คันค่ะ คันนี้เป็นลูกดาวหกแฉก อีกคันหนึ่งเป็นลูกดาวห้าแฉกตัดต่อจากของเดิมค่ะ เราก็มาติดตามงานของเราค่ะ เมื่อเรามาถึง มาถึง ทางบ้านลูกค้า เราก็เข้ามา สอบถามลูกค้าของเราค่ะ เป็นชาวครอบครัวเกดันพันไร่ของเราแล้ว เราไม่ทิ้งลูกค้าค่ะ เราเข้ามาติดตามงานตลอดค่ะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เจรัตอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ